ครับ ก็ผมอยากจะให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ลองเหตุการณ์เกษตร เมื่อเหตุไปถึงในจุดจุดหนึ่งแล้วเราจะมีความสุขหลายครับ รายจ่ายเราก็จะไม่มีรายจ่ายเขาสิบ่หลายบ่มี เรื่องการเป็นอยู่เป็นกินนี่บ่ต้องห่วงคาร์บอนเครดิตนี่ผมสิวางสิเด้อถ้าผมเข้าใจจังซี่
ครับ
บ่แม่นเขามาซื้ออากาศมาหุบออกอากาศแล้วก็เอาไปลงประเทศที่เขาบ่บ่มีต้นไม้น่ะบ่แม่น
ครับ ครับ
คือหมายความว่าประเทศใดก็ตามประเทศอุตสาหกรรม
อืม
วันลงนี่เย็น
พ่อครู
ครับ
พ่อนี่ปลาดุกบ่พ่อ
ปลาดุกครับ
โอ
ปลาดุกปลาสวายตะเพียน
้ ครับ
ปลาเทพาปลาสร้อยและทั้งบุญบุญนี่ลุ่มดิ ปลาสวาย
ครับ
นี่ลุ่ม บวกบวกกับปลาในท้อง
อืม ครับ พ่อครับอย่างบ่อหนึ่งนี่ปลากินพืชปลากินเนื้อเนี่ยพ่อครูเฮาปล่อยร่วมกันเลยบ่ครับ
ปล่อยลงกันมันมันห้ามเขาบ่ได้ดอก
อืม ครับ
มันห้ามเขาบ่ได้ดอกเขาเขาเขามาเองเขา
ครับ โอ้พ่อครูเฮ็ดดีเนาะ อู้ ปาดมีปลาหยังในพ่อนี่
เทโพเทผ้าปลาสอยปลาสวาย
ครับ
ปลานิลปลาใน
อืม
รวมกันหมดนี่
ครับ
ถือขึ้นไผอยากเรียกเอายี่ห้อใดก็เอา
ปาด
<laughs>
พ่อครูเลี้ยงโดนปานใดครับนี่
บ่บ่โดนครับนี่บ่โดน
โอ้ยอุดมสมบูรณ์เนาะพ่อเนาะ
แม่น ตัวพุ่นจะเป็นดุกยักษ์เนี่ยพอบ่ให้เอามาไกลหมู่พุ่นของของใหญ่ๆตัวนั้นดุกยักษ์
ครับ อืม สุดยอดอีหลี
ปลานั้นเขาก็ยังมาอยู่
ครับ
ตัวนี้
มื้ออยู่อิดกินครับพี่น้องครับ
แม่นครับบ่อยู่กิน
ครับ ตอนนี้ออกสู่ตลาดได้แล้วเนาะพ่อครูเนาะ
เห็น ได้ได้ครับพวกกล้วยพวกนี้นะพวก ผลไม้บางชนิดก็ออกได้ล่ะ
ครับ
เหลือแต่รอว่ามันสิแก่ทำไหนเท่านั้นล่ะ
ครับ
อะโวคาโดนี่สิ
ครับพี่น้องสุดยอดอีหลี
หมักมี่จังซี่ครับหมักมี่ปลูกเลยครับนี่ บ่อึดดิตัวนี้เลย
ครับ
รายได้หมดนี่
สังเกตพ่อครูสิปลูกกล้วยเบิดเนาะครับเนาะแถว
คือกล้วยนี่เป็นตัวบังมันครับเป็นตัวเลี้ยงครับ
ข้างๆ ครับ
สิ่งไหนที่เขาจะคันได้มีรายได้ตัวนี้มันจะรับรองรายได้เขาซะก่อน นี่นี่นี่เขาจงกินตัวนี้ก่อนอย่างทุเรียนนี่มาเนี่ยทุเรียนนี่พอกระปุกนี่ซับไปจังซี่นะ
ครับ
นี่ทุเรียนนี่
อืม
นี่ทุเรียนต้นใหญ่นี่ อีกไม่ปีสองปีสิกินตัวนี้ นี่ทุเรียนต้นใหญ่มันมันผัดใบมันผัดใบ
ปลูกไปแซมกล้วยแล้วบ่ครับพ่อครู
ใบใบเสียงกล้วยคือกล้วยเป็นตัวบังมันครับ
ครับ
เป็นตัวบังเพราะนี่เขามาจากอิงนี่ครับ
ครับ
อิงธรรมชาติ ถ้าไปเปรียบว่าหล่นๆนี่มันก็ว่านั่น
อืม
สุดท้ายนี่กล้วยนี่พ่อที่เบิดไปได้ป่ะนี่พ่อที่ไปแต่ทุเรียนพวกเงาะพวก
ครับ
มังคุดพวกนั้นขึ้นมีป่ะนี่
อืม
มันที่ขึ้นไปแทรกเป็นสนะ
ครับครับ
นั่นล่ะ
อืม อันนี้คือพ่อครูวางแผนใหม่
แมน
ใหม่ผลในอนาคตเนาะครับเนาะ
แมนคือกินตัวนี้เบิดแล้วมันนี่สิขึ้นมาปุ๊บบันบักเผาเพื่อพ่อก็ขึ้นมาบัน
อืม กล้วยก็ว่ายไปเนาะพ่อ
กล้วยไว้ไป
โอ
เขาก็ปลูกไว้แต่ข้างนอกเพราะได้ให้แขก
้
ต้นแขก ผู้มาเยือนน่ะนะ
ครับ
อันนี้คือคืออันนี้
โอ้
แมนเขาปลูกซอสแดงสิเห็นบ่มันมักจังสีได้ป่ะนี่ อืม มัก
อืม
นี่ทุเรียนนี่
ครับ
มักจังซี่ มาจังไรเพิ่นนี่เบิดไปกับทุเรียนขึ้นมะพร้าวขึ้นก็ได้รับผลต่อไปเลย
ครับ อืม
คือตัวนี้เขาต้องกินเอาไปก่อน
ครับ
แม่
กล้วยน้ำว้าบ่ครับพ่อ
กล้วยน้ำว้า
ครับ
ส่วนมากเขาจะปลูกกล้วยน้ำว้าหลายหอมทองก็มี มันจะเป็นคลองพุ่นหอมทองพอแบ่งเป็นโซนพุ่น
ครับ อืม
กล้วยใดก็ขายดีเบิดน้ำว้าโดยเฉพาะน้ำว้านี่แห้งคัก น้ำว้านี่เอาเลยครับบ่ผิดหวังตลาดนี่
ครับ อืม
หลาย
พู้นนะครับ
ครับ
ต้นบ่สูงเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่สูงบ่สูงมันเป็นว่า วายน้ำว้าเตี้ยก็มี
น้ำว้าเตี้ย
ครับ
โอ้
บ่สูง
ครับ ป๊าด นี่ก็
นี่มันมันทีเห็นบ่นี่มันที
อุ๊ย ครับพี่น้องครับ นี่นำว่า
พุ่นน้ำว้าพุ่นยังไงมันไงพุ่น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 
เริ่มเป็นล่ำเป็นสันแล้วครับเป็นหน่วยเป็นหมากแล้ว
แม่น เป็นมวยเป็นหมากแล้ว
ครับ อืม
คล้องป่าแต่ละคล้องนี่กินลงไปลูกหลานมานี่มีความสุขครับ
ครับ
อยากกินยังได้กิน เฮ็ดลงไป
คลองนี่ล้อมรอบเลยนะพ่อเนาะ
ล้อมรอบล้อมรอบล้อมรอบเลย้
โอ ครับ
ล้อมรอบนั่นโซนพุ่นจะเป็นโซนไฮนาครับ นั่น
ทั้งพุ่นบ่พ่อ
นั่นนั่นนั่นไฮนาน่ะ
โอ้ ทั้งพุ่นเป็นไหนาเนาะพ่อเนาะ
ครับปลูกเขาหกไร่เนี่ยก็ว่ากินหมดแล้ว
พื้นที่ทั้งเบิดนี่รวมนี่คือ
สิบสามไร่
สิบสามเนาะพ่อเนาะ
แบ่งตัวนี้ออกมานี่เป็นนั่นห้าไร่กว่า
เป็นห้าไร่ ครับ
อืมแบ่งออกมา
อืม
แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากขุดคลองออกอีกลอกๆอีกมันก็เป็นป่าธรรมชาติดิ
ครับ
ป่าธรรมชาติก็บ่อึดบาน
อืม ทั้งพุ่นเนาะพ่อเนาะ
นี่นี่ทั้งไตนี่พอให้เป็นคลองทั้งไตอีกดิ
โอ้
บ่มันมันมีแต่คลองนี่คลองไตอีกดิ
ถัดไปอีกบ่พ่อ
ทัดอยู่พุ่นรองรับตัวนี้ไง
อื ม
ตกให้หน้าพุ่น
ครับ วางแผนแนวไหนพ่อคือ
ตัวนี้บอกผสมผสานคือหมายว่าตัวนี้ให้มันเป็นที่
แม่น
เป็นไร่หน้าสวนผสมเป็นไร่พวกผลไม้
ครับ
ตัวนั้นจะเป็นเข่าครับ
เป็นข้าว
เป็นเข่าอีกม้วนหนึ่งจะเป็นยางพารานี่
ครับ
ยางพาราก็มีรายได้แล้วก็
อืม
เสริมไปด้วยยังต้น ต้นยางแบบนี้นี่
ครับ
ต้นยางต้นดูต้น นั่นนี้วัดนี่
ครับ
ต้นยุงยังพอไปปลูกนี่
ไม้ยูงเนาะพ่อเนาะ
ไม่ยุงไม่สัก
อืม
พอปลูกผสมผสานกันไปเบิดนี่ครับ
ครับ อืม
เอาเอาลงไปนี่
ครับ
แล้วก็ไม่ยุค่าพร้อม
ครับ
ยุค่าก็เป็น รายได้อีก
อืม ในพื้นที่ สิบสาม ไร่ที่เราแบ่ง
สิบสามไร่เนี่ยครับมีรายได้ตลอด
อืม
นี่แหละ
วางแผนได้ดีแรงครับพี่น้องครับ
อ่า
อืม
ตัวนี้เบิ้งเบิ้งอันนี้แหละเบิ้งไปจังซี่ล่ะ
ครับ
ลักษณะจังซี่ล่ะ
พ่อครูครับปัญหาอุปสรรคที่
ครับผม ผมสิบอกสู่ฟังนะต้นไม้ถ้ามันลักษณะมันสมบูรณ์แล้วโรคมันจะบ่ค่อยเกิดหรอกครับ
ครับ
คือถ้าคล้ายๆกับคนล่ะนะ
อืม
ถ้าผู้ใครไข่กับไข่ดูดู
ครับ
ถ้าต้นไม้มันสมบูรณ์มันจะบ่มีหยัง และลักษณะที่ฟังนี่ นี่คืออุปสรรคของมันนี่
ครับ
ถ้าผู้ บ่อันนั้นคักๆนี่ พันว่าแหดขี้ไก่
ครับ
แหดขี้ไก่แหดขี้บ่แม่นนี่ครับนี่ตัวนี้มันคือเรียกว่าด้วง ปากดูดมันจะอยู่ผิดเด้ อยู่โคกมันนี่
โอ้
มันดูดปุ๊บดิใบตัวนี้สิแห้งแล้วครับนี่
แก้ไขยังไงพ่อ
แก้ไขไม่ยากเลยครับเขามาพีบ้าง
ครับ
ถ้ามันตัวอ่อนคือเป็นตัวหนอนใสๆนั่น
ครับ
เอาใบก้อน อย่าไปเอาของฉีดปลวกมาฉีดเด้
ครับครับ
แต่ฉีดปลวกนี่ยอดยอดที่รุดออกรถนะให้เอาใบก้อนใช่
อืม ไปแล้ว
ครับ ก็เบิ่งถ้ามันจังสีมันสมบูรณ์แล้วนี่บ่มีหยังนี่
ครับอืมอันนี้คือ
ถ้าต้นสีใหญ่มันจะมีด้วงแรด
ครับ
ด้วงแรดก็บ่ค่อยหลายหรอกครับแบบคือมันมันข้ามเฮานี่
อืม ครับ
แต่มีมีนอออก
อืม
ตัวนี้มันจะเจาะแถวลำต้น
ครับพ่อครู
เขาก็ใส่มีดเจาะเจาะเจาะเข้าไปแล้วก็ไขควงเห็นตัวมันไขควงแทงมันก็เท่านั้นล่ะ
อืม
มีเท่านี้อุปสรรคมันบ่มีหยังยังบ่มีครับ
อันนี้คือ อัน อันอันนี้คือบักพร้าวเนาะพ่อเนาะ
แม่นมะพร้าวมีเท่านี้
อืมครับผม
และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ ถ้าแมงไม้พวกอันมีมดมดตัวคิ้วๆน่ะมารบกวนยอดมันก็ก็แห้งกันนี่
ครับ
เขาใส่เซฟวิน
อืม
เซฟวินไม่อันตรายนะ เพราะว่าเกษตร อยู่ไอ้เราเสียโกกคนแนะนำ
ครับ
ก็มาฉีดก็รู้สึกว่าดีขึ้น
เป็นยังไงพ่อ
เซฟวินขาให้เขานี่นะ
อ๋อ
มันอย่าอันตรายเราว่าเราฉีดแล้วกินในโลดแล้วว่า
ครับครับ
เราเนี่ยมันมันมักมักมักแล้วว่า
อืมมีการจัด
คือเขาเลาะเบิ้งเท่านั้นครับเลาะเบิ้งเห็นยอดมันแห้งๆแต่ว่า
รบกวน
แมลงรบกวนอย่าว่าเป็นขี้ไก่โอ้ยขี้ไก่หลายมันเห็ดบ่แม่น
อืมบ่แม่น
ให้ไปพี่เบิ่งกกมันโลด ครับเท่านั้นล่ะ
มีแมลงรบกวนนะพ่อเนาะ
แม่นมีมีมีเท่านี้ครับปัญหาของมัน
ศัตรูเพิ่น ศัตรูพืช ครับ
เขาบ่ต้องไปวันเบิดเด้
อืม
อืมเขาก็เบิ่งระบบน้ำของเขาพร้อมว่ามันยันมันน้ำเสีย
เอาเป็นเป็นจุดเป็นจุด
แม่น
นี่คือท่อ ระดับน้ำที่ที่ไหลไปพุ่น
แม่นท่อน้ำสิมาพี่สิไหลมาพี่
ครับ
ตัวนี้ก็ไหลลงพุ่นตัวพุ่นก็ลงให้หน้า
อืม ครับระดับระดับน้ำต่างกันนี่เฮ็ดให้ความลึกหนาตื้นของของบ่อเฮานี่ต่างกันนี่ขาดเขินมีอุปสรรคบ่พ่อ
บ่บ่มีอุปสรรคมันมีท่อหนึงอีก อยู่หันมานี่
โอ้ทั้ง โอ้ทั้งพุ่นน้ำเนาะพ่อเนาะ
เอ้ยท่อนี่มันไหลอยู่แล้วเนี่ยเท่านั้นปึ๊บมันก็ไหลปึ๊บอยู่แล้ว
โอ้
ท่อนี่มันเฮ็ดสูงปึ๊บคือหมายความว่าให้มันสูงแน่
ครับ
จะไปโตลงหันจะไปลงหันนะมันน้ำมันจะไปลงให้หน้าให้หน้ามันจะเป็นทางออกไปหุ่น
น้ำ ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเนาะพ่อเนาะ
ไม่แม่นงานไหลจากสูง
อืม
บางหอยก็เลี้ยงนี่บางหอยสลี
หอยเชอรี่ก็มี
นั่นนั่นนั่นหอย
อู้
หอย
พุ่นนะครับ
นะ
อืม
นั่น
สุดยอดจีในกระชังเนาะพ่อครูเนาะ
ในกระยัง
ครับบ่อเนี่ย
มันกินใบกล้วยเด้ครับกินใบกล้วยธรรมดาเขาดิ
หอยเชอรี่สีทองหอยจูบก็มี
หอยจูบก็มีหอยจูบบ่อึดหอยจูบก็เลยปล่อยไปตามธรรมชาติเขา
ครับ อืม คลองนี่ขนาดซ้ำกันเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นขนาดสำคัญสองเมตร
สองเมตรกว่า อืมลึกกับเมตรครึ่ง
แม่นแม่นมันบ่เอาหลายบ่บ่ลึกหลาย
ครับอืม
เขาจังได้จะได้เนื้อที่หลาย
ครับ
เออ
อืม หนทางเนี่ยเฮาก็ได้จากการกล้วยดินเนาะพ่อเนาะ
เออกล้วยดินกล้วยดินขึ้นมา
กล้วยดินขึ้นมา
แม่น
โอ้พอวางแผนได้ดีแฮงครับ
ตัวนี้พอก็เลยเอาหินมาใส่ยามฝนยามมันยาก
ครับ
ยามมันเดินยากไปยากเออผู้ที่มาส้มสิก็ยาก
เป็นลูกรังเลยเนาะพ่อเนาะ ครับ เฮ็ดได้ปีเดียว
อันนี้เขาได้ทุกหม่องเลยนี่ บ้านปุ๋ยรถแล่นรอบรถ
ครับ เขาได้ฮอดรถสิบล้อเนาะพ่อเนาะ
ได้ได้ได้ครับรถสิบล้อรถหกล้อ เฮ็ดระบบให้มันได้
ครับ
บ่ต้องเฮ็ดที่ๆดอก
อืม
เรื่องที่เฮาสบาย
สังเกตพ่อครูสิบ่ได้แต่งกิ่งบักพร้าวเลยเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่อันที่แต่งนี่คือหมายว่ามันมันมันบังมันบังพ่อที่หดน้ำนี่นี่
อืม
พอก็เลยเอาออกบัดนี้แล้วแล้วบัดนี้บ่เฮ็ดแล้ว
ครับโอ้นะครับ
อืม
เป็นล่ำเป็นสัน ขนาดให้ได้ปีเดียวเนาะพ่อเนาะ
ปีเดียวครับนี่
อืม
ปีเดียวคนเดียวเลยนี่
ครับ อืม ในการดูแล
เอามาเบิ่งกันจังว่า
สุดยอดอีหลีครับ
<laughs> อันนี้มันกล้วยหอมทองมันนี่
ครับ
มันเป็นหมากแล้วเป็นไหมนี่
โอโซนนี่เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะพ่อเนาะ
หมูหอมทอง อืม
ครับ
น้ำวาทั้งนี้ตัวนี้หอมทองนี่
นี่หอมทอง
ตัวนั้นหอมทองน้ำวา
ครับ
สลับกัน
เก็บ เก็บมาเก็บผลแล้วเป็นกล้วยน้ำว้าบ่ครับพ่อครู
เออกล้วยน้ำว้า
ครับ
กล้วยน้ำว้าหอมทองกันมันสิบ่มีขาย
อืม
มันบ่ทันตลาด
ครับ อืม
ว่าไง
ผลครับโฮมสเตย์พ่อสุดยอดอีหลีครับ
โฮมสเตย์ <laughs> บ้านพัก
สุดยอด สุดยอดครับ
เออ
อืม
ยินดีนะครับ
ครูต้นแบบให้
ต่อไปใครอยากมาพักก็มาพักว่าที่เป็นโฮมสเตย์ให้
ครับ เปิดให้พี่น้องมา
<laughs> มาชมมานอนมาเบิ่ง
ชม
อยากกินปลากระตึกปลามากิน
บรรยากาศ ครับพ่อครู ได้บรรยากาศเนาะพ่อเนาะ
ได้บรรยากาศ
อืม
ผมยังบอก หมู่คู่อยู่ว่าผู้ใดผู้ใด สิ้นหวังผู้ใดอันนี้ มาอยู่นี่ซะก่อน มาเติมกำลังซะก่อนจังออกไปสู่
ครับ
อ่าอยู่ร่วมกันนี่
อืม
ผมคิดบางซั่น
สุดยอด
ก็ผมอยากจะให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ลองเหตุการณ์เกษตร เมื่อเฮ็ดไปถึงในจุดจุดหนึ่งแล้วเราจะมีความสุขหลายครับ รายจ่ายเราก็จะไม่มีรายจ่ายเขาสิบ่หลายบ่มี เรื่องการเป็นอยู่เป็นกินนี่บ่ต้องห่วง มันจะมีกินตลอด และก็มีความสุข ยามมื้อเช้าเขาก็ได้ออกกำลังกาย
ครับ
คือได้เบิ่ง ผลไม้อันนี้เฮานี่ สุขภาพจิตเฮาก็ดีครับ
อืม
อ่าแข็งแรง
ครับ
อากาศก็ดีพร้อม
อืม
ครับขอฝากทุกทุกคนเลยครับนี่
ครับ
ผมจะกาให้พี่น้องเฮ็ด จะได้มีอยู่มีกิน ครับบ่ต้องไปเพิ่งพาอิหยังมากมาย
ครับ
อย่าไปแลนกับสังคมหลายแลนกับสังคมหลายนี่มันบ่ไหวแล้วหมู่เฮา
ครับ
แม่นมีเงินหลายปานใดถ้าไป เขาได้ปอร์เช่ก็จะออก เบนซ์เวิ้นคือเขานี่ก็โอ้ยอันนี้บ่ไหว
ครับ
ครับโดยเฉพาะอย่างนี้ข้าราชการเฮานี่แม่นบ่
ครับ
<laughs> ตัวหนึ่งนี่ตัวสำคัญเลย
เอาแบบพออยู่พอกินเนาะพ่อครูเนาะ
พออยู่พอกินครับ
ครับ
เมื่อท่านวางแผนจังซี่แล้วนี่ ท่านสิออกมาอย่างมีความสุขเลยครับนี่
อืม
ผมอยากให้หมู่ฝูงคือกันนะนะ
ครับ ต่อยอดความสำเร็จไปเรื่อยๆนะครับ อืม
ครับ
เอาขอบคุณพ่อครู
มันยังบ่สิ้นสุดซ้ำนี่เด้นี่
ครับพ่อ
อืมต้นไม้มันยังตามมาตามมาตามมาเต็ม ศักยภาพ
ครับ การเจริญเติบโตเนี่ยคือ
แม่น
มีทุกวินาทีเนาะพ่อเนาะ
มีทุกวินาทีแหละครับ
ครับ
<laughs> รายได้จะเพิ่มทุกวินาที
อืม
เขาเรียกว่ามันเป็น มูลค่าเพิ่มครับ
ครับ
มูลค่าเพิ่มมันจะขึ้นเรื่อยๆดิ
อืม สุดยอดอีหลี
มันบ่ได้อยู่ของเก่าเด้
ครับ
ต้นไม้นี่
อืม
ครับ
ว่าแต่บำรุงเพิ่นดีๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับศึกษาเรื่อง
ยนนี่พ่อก็ได้ยินข่าวว่าให้ยางพาราพ่อนี่เขาสิ
ดิน
มาซื้อคาร์บอนเครดิต อ้าวหนึ่งร้อยหกสิบไร่นี่มันสิได้หน่อยบ่นี่คาร์บอนเครดิตนี่ผมสิว่าจังซี่เด้อถ้าผมเข้าใจจังซี่
ครับ
บ่แม่นเขามาซื้ออากาศมาหุบออกอากาศแล้วก็เอาไปลงประเทศที่เขาบ่บ่มีต้นไม้น่ะบ่แม่น
ครับครับ
คือหมายว่าประเทศใดก็ตามที่เฮ็ดอุตสาหกรรม
อืม
เฮ็ดให้อากาศเสีย
ครับ
เจ้ามีโรงงานอุตสาหกรรมหลายๆเนี่ย ปีนึง พอพอฟังมันสิแม่นแม่นว่าพอก็คันไปอบรมนะ
ครับ
เจ้ามีรายได้เป็นแสนแสนล้าน
ครับ
กำไรมันนั่น
ครับ
แต่ว่าคุณปล่อยของเสียนี่ออกจากเขาสู่โลกเขานี่เท่าไหร่ล่ะนี่อุตสาหกรรมเจ้านี่
อืม ครับ อืม
ทึดๆๆๆอยู่นี่
ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าต้องแบ่งเงินม้วนนี้มาซื้อต้นไม้ไว้
โอ้
คำว่าซื้อต้นไม้เจ้าสิซื้อทั่วโลกก็ได้
ครับ
มาซื้อประเทศไทยก็ได้ ซื้อทั่วโลกนี่เพื่อให้มีอากาศ
ครับ
ซักฟอกอากาศเป็นปอดของโลกนี่ ถ้าเจ้าบ่เฮ็ดว่านี่ อุตสาหกรรมนั้นค่อยอาจจะปิด
ครับ
มันมีมันเป็นกฎหมายออกมาจังซั่นเลยพอเบิ่งนี่นะ
มี มีผลต่อ
หรือเจ้าไปเบิ่งเรื่องสิเป็นคือพ่อบอกบ่
มีผลต่อการประกอบการ
ใช่
แม่นครับ เออ
แม้แต่ไร่ยางพาราของพ่อยอนนี่
ได้บ่ครับพ่อ เพิ่นให้
ต่อไปนี้ ถ้าเขาบ่หาจักว่าต้นต่อยางพาราเจ้ามาจากไส
ครับ
เจ้าไปบุกรุกป่าสงวนปลูกเขาก็บ่ซื้อน้ำต่อนี้
อืม
เดี๋ยวนี้พ่อถึงไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรนั่นยางพาราไงร้อยกว่าไร่สองร้อยไร่ของพ่อนี่
การ เอาตามระเบียบเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม
เพราะว่าอย่างคุณพ่อคำเปลี่ยนนี่เอามาจากไส เอามาจากทะเบียนเกษตรกรเนี่ยทะเบียนเกษตรสกย ยางพาราน่ะ
ครับครับ
มีที่มาที่ไป เดี๋ยวนี้เขาจะอันตี้ว่าเจ้าต้องปลูกเป็นเขียว
อืม
เขาเรียกเขาเขียวเขียวได้มาจากความเขียวความนี่
ครับ
จะได้มาทุกทีแสดงเขาซื้อ
อืม
ยางเราถึงเป็นราคา
ครับ
เดี๋ยวนี้
อืม
สกยบอดยางใหญ่เพิ่นเว้าแล้ว
อืม
แต่พ่อก็เลยดีใจนะว่าเออกูกูสิได้โชคสองสั้นนี่อยู่ซื้อกูก็สิได้เงินอีก
ครับ
<laughs> ปีละแสนสองแสนสินะ
สุดยอดครับพ่อ
คาร์บอนเครดิตสินะ
อืม
ปลูกเถอะครับ
ครับ
ไม่ยังบ่แม่นมาแต่ใบยางพาราเด้ครับไม่จิกใบห้างเฮานี่เขาจะมาวัดเอาเบิดแหละครับในนาเฮานี่
ครับ
เออ ต้นยางเนี่ยที่ต้นนี้เนี่ยเขาว่า สองพัน พุ่นนี่
รักษาสิ่งแวดล้อม
ครับรักษาสิ่งแวดล้อมเขาบ่อยากให้ตัด
อื ม
แต่ว่าถ้าเจ้าตัดไปปั๊บรายได้เจ้าก็ต้องลดลงแม่นบ่เพราะว่าเจ้าตัดคาร์บอนข่อยเด้
ครับ
ตัดออกซิเจนข่อยเขาจักเป็นหยังนี่ครับเขายิงดาวเทียมลงมานี่
โอ้
เขาจักบ้านยังเจ้าที่มาลอยตัดนี่คือว่ากูตัดกูจะได้เงินเขานี่
แม่น
ปีมามาเขาสำรวจเบิ่งนี่จักเบิดครับ
อื ม
ซ้ำกันกับโฉนดที่ดินเขานี่ล่ะ
มีการตัดทอนลด
เออทำนั่นนี่นี่พอเฮ็ดหลังคาบ้านขึ้นมาเขาจักกันนี่ว่าพอสร้างบ้านอยู่นี่
ปริมาณ ครับ
แม่นบ่เบิ่งไปเบิ่งแม่นอยู่ในดาวเทียมแม่นบ่
แม่นความพ่อครูครับ
พอล่อมาโลดตัวเขาบ่ได้เด้ครับ
อืม ครับ
เงินนี่ที่เขาจ่ายมานี่สิโกงเขาก็บ่ได้
อืม
เพราะว่าหนึ่งถ้าของไอ้ ท่านปลัดนี่มีจักต้นนี่ค่าจ่ายมา สามหมื่น ต้นนี่ไปโกงเงินท่านปลัดบ่ได้นี่
ครับ
<laughs> เขารู้จักแล้ว
อืม
นั่นน่ะจะว่าโอ้ยแต่ก่อนพอนึกว่ามันมันอยู่ไกลไหมคาร์บอนเครดิตใกล้เขาไกลเขาอยู่นี่
ครับ ครับ อืม มันเป็นระบบที่ตรวจสอบได้แล้วก็ทุกคนสามารถผลิตได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นเขาก็สิปฏิเสธบ่ได้เพราะว่าโรงงานเขาก็ปล่อยของเสียอีหลี
ถ้า ครับ อืม
เจ้าต้องไปซื้อ
ถ้ามันบ่มีดีก็ต้องซื้อเครดิตจากที่เพิ่นเฮ็ด
เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละซื้อเครดิตคือคือต้นไม้ของเขานี่
คาร์บอนเครดิต อืม
เพราะก็คือจังสั่นแต่แรกพอว่าโอ้เขาสิมาหุบเอาล่ะเป็นก้อนโอโลโลไป
บ่แม่น
บ่แม่นครับผมขับไปมัน
ครับครับ โอ้
บ่ได้แท้โอ้เจ้าเฮ็ดโรงงานเจ้าเฮ็ดของเสียเจ้าต้องซื้อ
อืม
ต้นไม้มันนี่ไว้
ครับ
ให้โลกมีออกซิเจนฟอกปอดให้โลก
คันซั้นก็มีผลต่อการประกอบการ
ประกอบการของเจ้า
อืม
ยางพาราก็คือกันเลยอย่างนี้
ครับ
อ่า
เป็นการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้
กับแม่นผมอยากให้พี่น้องปลูกจังซี่แหละครับปลูกนี่ก็เป็นการฟอกอากาศของเฮาแหละครับนี่
อืม
และก็ท่านปลูกจังซี่สร้างบ้านคือผมนี่ท่านจะมีความสุขมาเมืองครับอยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
ตื่นเช้าขึ้นมามีจิตใจเขาก็ดี
ครับ
ครับ
สุดยอดอีหลีครับ
อันนี้ผมฝากไว้ทุกคู่ทุกคนครับ
ครับขอบคุณพ่อครูคำเปลี่ยน
ครับ อีกครั้งหนึ่งเนาะ
หันจาง
หันจางสิทธิ์ครับ
หันจางเสร็จหลายๆครับที่พาพี่น้องมาเยี่ยมชมให้ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการทำการเกษตรเนาะพ่อครูเนาะ
ครับผม
ครับคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งบรรยากาศโฮมสเตย์ได้บ่พ่อ
ได้ได้จังไปเบิ่งจังเบิ่งโฮมสเตย์ผมมาอยู่ไหนไหน
ครับผม
ขึ้นขึ้นทั้งมีบ้านพัก
ขอบคุณพ่อคุณหลายพ่อครูครับขอบคุณหลายมื้อนี้
ให้พัก ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณพ่อคำเปลี่ยนคุณพ่อครูคำเปลี่ยนหันจางสิทธิ์ขอบคุณครับ